สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะไปส่งสินค้าที่ ไทยวัสดุนะครับ วันนี้ไป คันเดียวนะครับ งานไม่เยอะนะครับวันนี้ครับ หลังจากเมื่อวานผมไปวิ่ง สายยองเซามานะครับ เหมือนเดิมครับวิ่งเลี่ยง ด่านเก็บเงินนะครับ ต้องประหยัดนะครับ เอาไฟไหม้อะไรเนี่ย พี่ๆคงยังไม่เบื่อกันนะครับ เห็นผมลงแต่คลิป ไทยวัสดุนะครับ จริงๆแล้วผมมีหลายคลิปนะครับผมค่อยๆทยอยลงนะครับ ปกติผมมีส่งทุกที่นะครับโฮมโปรก็มีนะครับโลตัสมีครับ แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ โฮมโปรยังไม่รับสินค้านะครับก็เลยต้องไปส่งแต่ไทยวัสดุก่อนนะครับ แต่วันนี้โควิดเบาเบาลงนะครับ จาก สองหมื่น กว่าวันนี้ติดอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กับอีกกี่ร้อยนี่แหละครับผมจำไม่ได้แล้วครับ ดีครับขอให้โควิดลดลงทุกวันอย่างเงี้ยดีครับขอให้หายไปเลยครับ งานจะได้กลับมาเยอะๆเหมือนเดิมนะครับ ผมคาดว่าปีหน้าน่าจะหมดนะครับโควิด โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวังน้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ขับมา เห็นเพื่อนร่วมทางยางรั่วนะครับเมื่อกี้ก็เลยจอดช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมานะครับก็แค่ แนะนำแนะนำนะครับ ต้องทำแบบไหนแบบไหนนะครับ อันไหนที่เราช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยกันนะครับ อาชีพเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมหยิบโทรศัพท์ลงไปถ่ายนะครับ คุณจะเลี้ยวทำไมคุณไม่เปิดไฟเลี้ยว สนามกอล์ฟนอตเทิร์น นะครับบิ๊กซีนี่ผมก็มีส่งนะครับ แต่ช่วงโควิดหนักๆนี่ ไม่ได้มาส่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาถึง ไทยวัสดุแล้วนะครับ เมื่อกี้แวะกินข้าวก่อนนะครับ ต้องเพิ่มกำลังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลม นี่ดูรถน้อยนะครับ รถน้อยมากนะครับวันนี้ ผิดปกตินะครับ รถน้อยมาก โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวไป วางบิลก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็กำลังเตรียมพาเลทนะครับ เพื่อลงสินค้านะครับ วันนี้ วันนี้รถน้อยนะครับ น้อยมากนะครับวันนี้ นะครับสินค้าเรา น้อยจริงนะครับวันนี้ นี่ครับ น้อย น้อยผิดปกตินะครับวันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวลงสินค้าก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เยอะนะครับ พอเราลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราต้องลากไปเก็บนู่นนะครับ แล้วก็ไปรอ checker มาเช็คงานให้นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดเลท สินค้าเจ็ดเลทนะครับ นะครับตอนนี้ checker ก็กำลังเช็คสินค้าอยู่นะครับ นะครับ เช็คเสร็จเดี๋ยวเราลากไปไว้ช่องนู้นนะครับ น้องไล่เช็คอยู่นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ย้ายสินค้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ย้ายมาข้างในแล้วนะครับ ตอนเราลงที่แรก ไม่มีที่ไว้นะครับ ก็ต้องเอาไว้ข้างหน้าก่อนครับ พอมีที่ไว้เสร็จเราต้องย้ายของเราเข้ามานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหายนะครับ ถ้าหายไปเราต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดนะครับ นะครับของเรานะครับ ครับ เช็คเกอร์ก็เช็คสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรอบิลกันเลยนะครับ ก็มายืนรอบิลตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวทาง ออฟฟิศเขาจะเรียกเราไปรับบิลกลับนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้บินเรากลับบริษัทแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไป แลกบัตรนะครับ แลกบัตรเราคืนนะครับ นี่ครับ แลกบัตรนี้นะครับ นี่เราก็ได้บัตรเรามาแล้วนะครับ นี่ครับ บัตรแล้ว เอาบินไปส่งบริษัทแล้วก็ กลับบ้านเลยนะครับ อืม โอ้โห โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้ลงสินค้าไว้นะครับ แล้วก็เสร็จไวด้วยครับ รถไม่มีเลยครับเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ตั้งแต่ผมวิ่งส่งมานะครับ ปกติก็ อย่าง ไวสุดก็ สี่โมงห้าโมงครับ ช้าสุดที่นี่ผมเคย สองทุ่มเลยนะครับ แต่วันนี้เสร็จบ่ายสองโมงนะครับ ถือว่าไวมากนะครับวันนี้ นี่เราก็ เอาบินเข้าไปส่งที่บริษัทนะครับ พรุ่งนี้เตรียมวิ่งงานต่อนะครับ แต่ไม่ได้มานี่ไม่ได้มานี่นะครับ ไปงานอื่นนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ